สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสาวไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้เราจะทำนายดวงรายสัปดาห์กันนะคะของ คนที่เกิดวันทั้ง7นะคะ ตอนนี้ก็ถึง คิวของวันพุธนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ 12 เมษายน 63 ถึง 18 เมษายน 63 นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า คนเกิดวันพุธกลางวัน รอบสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่และจับไพ่แทน คนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ 10 ใบ 2 4 7 8 9 10 โอเคค่ะ 10 ใบนะคะ การดูดวงไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวม ฉะนั้น อาจจะใช่หรือไม่ใช่ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ มาดูกันค่ะ พุธกลางวัน ไพ่ใบแรกได้ไพ่ 7 ไม้เท้า เมจิกเชียนนะคะ 7 ไม้เท้า 3 ไม้เท้า นะคะ Knight of Pentacles 6 ไม้เท้า King of Cups 10 ดาบ 7 ดาบ Page of Wands Chariot นะคะ โอเค มองเห็นไหมคะ เห็นอยู่เนาะ ไพ่ใบแรกด้วยไพ่ 7 ไม้เท้า 7 ไม้เท้านี่ งานหนักไหมหนัก <laughs> ไพ่คุณต้องต่อสู้กับงานนะ งานหนักไหมหนัก เหนื่อยไหมเหนื่อยนะคะ แต่ต้องต่อสู้เนาะ การต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เพราะว่าไพ่งานขึ้นมาแสดงว่าคุณทำงานหนักมากเลยนะคะ อันนี้ แล้วก็มีไพ่เมจิเชียนขึ้นมา แสดงว่าอาทิตย์นี้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เรื่องงานนะ อาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้ความช่วยเหลือในเรื่องงาน ถ้าคนที่ตกงานอาจจะได้งานนะคะ ถ้าคนที่คิดจะทำงานใหม่ หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทำได้นะคะ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเพราะว่า มีคนเข้ามาช่วยเหลือ King of Cups นะคะ คนที่เข้ามาช่วยเหลือนะ เพราะว่าไพ่ใบถัดไปได้ไพ่ Knight of Pentacles นะคะ เรื่อง การใช้จ่ายเงินก็ให้ระวังนะคะ แล้วก็ได้ไพ่6ไม้เท้าแสดงว่าเรื่องงานจริงๆเรื่องงานคุณคนที่มีงานอยู่แล้วก็ทำงานเดิมไปก่อนนะคะ ส่วนใครที่ตกงานมีโอกาสจะได้งานนะคะ แต่ก็ให้ระวังเรื่องปัญหาเรื่องปวดหลัง ปวดหลังปวดไหล่หรือว่าโดนแทงข้างหลังนะคะ ช่วงนี้ปัญหาที่เราจะเจอเนาะ ให้เราระมัดระวังนะคะ อันนี้ให้เราระวังในช่วงรอบสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็ คนมาแทงข้างหลังนะคะ ให้ระวังเนาะปัญหามันคู่กันเลย ถูกหลอกถูกโกงเป็นได้ คนมาแทงข้างหลังนะคะ ให้ระวังนะคะ คนเกิดวันพุธกลางวันนะคะ เรื่องงานถ้าคิดจะเริ่มต้นงานใหม่ ทำได้ไหมทำได้นะคะ ไปได้สวย เริ่มต้นงานใหม่ได้นะคะ โอเค เรื่องงานเรื่องเงินคุณก็ ใช้เงินเก่งนะ คุณก็ใช้เงิน มีเงินมาให้จับจ่ายใช้สอยอยู่นะคะ พอหมุนไปได้นะคะ ยังไปได้เรื่อยๆเรื่องสุขภาพให้ระวังอาการปวดหลัง นะคะ ปวดหลัง เรื่องความรักนะคะ สำหรับคนเกิดวันพุธกลางวัน รอบสัปดาห์นี้เรื่องความรักไม่ค่อยเด่นนะ พุธกลางวันนะคะ เดี๋ยวขอ3ใบ เกี่ยวกับความรัก เขาบอกว่าให้คุณคิดบวกในเรื่องของความรัก ถ้าใครที่โสดอาจจะมีคนเข้ามาจีบก็ได้นะ ถ้าใครที่มีคู่แล้วก็บอกว่าให้รักษาความรักคุณไว้ให้ดีนะคะ ให้ความรักษาไว้นะคะ แล้วก็ให้ความรักซึ่งกันและกันนะคะสำหรับคนมีคู่ โอเค สำหรับพุธกลางวันก็ จบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ